ด้วยความที่ไม่หลับไม่นอนหลังจากที่สวดมนต์ข้ามปีเสร็จแล้วนะคะ ช่วงนี้คือตี 1ของวันที่ 1 มกราคม 2568 หน่อยจะมาเปิดไพ่ญาณโลกนะคะ อยากจะรู้ว่าหลังจากที่เราสวดมนต์เจริญภาวนา เปิดดวงเปิดโภคทรัพย์ เปิดความอุดมสมบูรณ์ไปแล้วนะคะ มีสิ่งไหนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์ อยากจะบอกจะกล่าวนะคะ คนที่พบเห็นคลิปนี้ทุกๆคนนะคะเดี๋ยวหน่อยจะขอแค่ 3 ใบเท่านั้นนะคะ มาดูกันว่ามีสิ่งไหนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์ อยากจะบอกจะกล่าวนะคะอ่ะโอเคเด้งออกมาแล้วกี่ใบเอ่ย2ใบ ใบสุดท้าย ใครสวดมนต์ข้ามปีเหมือนหน่อยแล้วยัง ไม่หลับไม่นอนกันบ้างเอ่ย <laughs> โอเค โอเค อันนี้ออกมาแล้ว เดี๋ยวหน่อยเอาเลยแล้วกัน เพราะว่ามันเปิดแล้วนะคะ มาดูกัน พ่อแก่ ไม่มั่นใจ ทางที่ดี โอเค ทุกคนคะ ไม่มีอะไรบังเอิญ ทุกคนเห็น3ใบนี้ไหมคะ หน่อยถามไพ่ว่า หลังจากที่เราสวดมนต์ข้ามปีนะคะ วันนี้วันที่1นะคะ 1 มกราคม 2568 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์มีอะไรอยากจะบอก แล้วขึ้นมาเป็นครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษามาบอกว่ายังไง ใบที่1ไม่มั่นใจ แล้วใบที่2ทางที่ดี แล้วใบที่3เป็นพ่อแก่ นั่นหมายความว่าเส้นทางชีวิตของคุณ หากคุณเป็นคนที่คิดดีทำดี ปฏิบัติดี หากคุณเป็นคนที่มีศีลธรรมประจำใจ หากคุณเป็นคนที่จะทำอะไรจะตระหนักถึงความถูกต้องผิดชอบชั่วดีอยู่เสมอ คุณเชื่อไหมคะว่าเส้นทางของคุณหลังจากนี้ ไม่ว่าคุณจะเจอเส้นทางบางอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน การใช้ชีวิต หากคุณเจอทางแยก หากคุณเจอเส้นทางที่คุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจ หากคุณเจอเส้นทางที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะตัดสินใจเองได้ คุณเชื่อไหมคะว่าคุณจะมีเหมือนกับ สิ่งที่มาทำให้คุณสามารถที่จะเลือกเส้นทางนั้นได้ คุณเชื่อไหมว่าสิ่งนั้นน่ะมันคือทราย มันคือสัญญาณ มันคือสิ่งที่เบื้องบนของรักษาครูบาอาจารย์ประจำตัวของคุณมาบอกมากล่าว บางคนนะคะ อาจจะแบบ พบเจอเส้นทางที่เป็นทางแยกในเรื่องของการงาน เราจะไปทางไหนดีซ้ายขวานะคะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งคุณก็อาจจะพบเจอคนที่มาคอยแนะนำอยู่ดีๆเปิดเจอทางช่องทางออนไลน์ หรือว่าพบเจอคนที่เหมือนกับมาให้คำแนะนำมาสอนการ วางแผนนะคะ การเงินการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยทำให้คุณสามารถที่จะนำข้อมูลนำความรู้ตรงนั้นมาตัดสินใจในเส้นทางชีวิตของคุณได้ หรือบางทีนะคะ ถ้าตีไปในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ บางที คุณสังเกตไหมว่าการที่คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย การที่มีใครเข้ามาในชีวิต หากเขาเป็นคนที่คิดไม่ดีกับเรานะคะ มันจะมีสายสัญญาณบอก มันจะมีเหมือนกับอยู่ดีๆเราไปรู้อะไรบางอย่าง รู้ความลับอะไรบางอย่าง แล้วทำให้คุณสามารถที่จะหลุดพ้นจากคนที่คิดไม่ดีตรงนั้นได้นะคะ อยู่ดีๆบางทีมันก็เด้งขึ้นมา หรืออยู่ดีๆบางทีคุณก็ไปเห็น อะไรบางอย่างแล้วทำให้คุณได้รู้ว่าคนคนนี้นะคะ คิดอย่างไรหรือว่ามี ความ เขาเรียกว่ามีเจตนาอย่างไรกับเราอย่างเงี้ยในเรื่องของความรักอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครที่เขาคิดดีทำดีกับเรา ถ้าใครที่เขาเข้ามาโดยความบริสุทธิ์ใจนะคะ คุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์คอยคุ้มครองอยู่ ดึงดูดให้พบเจอคนที่มีลักษณะเขาเรียกว่ามีบุญเหมือนกันนะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่หากในชีวิตของคุณมีความรู้สึกไม่มั่นใจในเส้นทางในทางเลือกทุกๆเรื่องนะคะ คุณจงระลึกถึงครูบาอาจารย์ของรักษานะคะ เทพเทวดาของรักษาเนี่ยบางทีก็จะเป็นบรรพบุรุษนะคะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นเทพเทวดาที่คุณ เคารพนับถือนะคะ ท่านเหล่านั้นจะคอยนะคะ เหมือนกับชี้แนะหนทางที่จะทำให้คุณได้พบเจอทางที่ดีทางที่ถูกต้อง คุณดูสิสองไพ่ใบเนี้ยมันตกลงมาพร้อมกัน มันก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์ใบหนึ่งเนี่ยเป็นใบที่12ใบหนึ่งเป็นใบที่93นะคะ แต่มันตกลงมาพร้อมกัน คุณสังเกตเห็นอะไรไหม ผู้หญิงนะคะที่กำลังเด็ดดอกไม้เด็ด กลีบดอกกุหลาบเนาะ แล้วลองเสี่ยงทาย ใช่ไม่ใช่ ดีไม่ดี ซ้ายขวา หน้าหลังอะไรอย่างเงี้ย ไปทางไหนดี จะเลือกทางไหนดี เลือกทางที่1ที่2 หรือคนที่เข้ามา คนที่1 คนที่2 หรือใครที่คิดดีไม่ดีนู่นนี่นั่นนะคะ มันเป็นการไม่มั่นใจนะคะ เป็นกลีบกุหลาบ แล้วคุณดูนี่สิ ไพ่ใบที่2ที่ตกลงมาพร้อมกันนะคะ เป็นเหมือนกับเทพเทวดานะใส่ชุดนะคะโจงกระเบนนะคะ สมัยก่อนนะคะ เป็นของรักษาครูบาอาจารย์ แล้วบอกคุณว่าโอเคอย่างเงี้ย เส้นทางนี้ แล้วมันมีดอกกุหลาบโรยอ่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก ผู้หญิงคนนี้เด็ดดอกไม้นะคะกำลังถามว่าใช่ไม่ใช่ แต่ว่าใบต่อมาคือเป็นเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะทุกคน ชีวิตของคนเราเนี่ย ทุกๆเส้นทางไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไงก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนไม่สามารถที่จะมีเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปหรอกค่ะ คนบางคนมีเงินมากมายนะคะ แต่ว่าเส้นทางบางอย่างของเขาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่บางคนนะคะอาจจะมีเงินแค่เพียงพอ มีเงินแค่พอใช้ แต่ว่าชีวิตของเขาเนี่ยอาจจะมีความสุขในระดับที่เขานะคะ สามารถที่จะจับต้องได้ที่เขาพึงพอใจอย่างเงี้ยนะคะ ถึงแม้ทุกๆเส้นทางของทุกคนอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบไป 100% แต่คุณเชื่อเถอะค่ะว่าหากคุณคิดดีทำดีปฏิบัติดีและอย่าหลงในคุณความดีนะคะ อย่าหลงว่าอย่าคิดว่าตัวเองทำดีแล้วดีกว่าคนอื่น อย่าคิดว่าตัวเองนะคะ ดีจนแบบ มองคนอื่นทำอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วเขาไม่ดี เราอย่าไปตัดสินคนอื่นนะคะทุกคน หากคุณเป็นคนอย่างนั้น หากคุณเป็นคนที่เดินทางสายกลาง หากคุณเป็นคนที่มองดูว่าอะไรถูกอะไรควรอะไรผิดอะไรชอบอย่างเงี้ยนะคะ คุณจงจำเอาไว้เลยว่าเส้นทางของคุณหลังจากนี้นะคะ จะเป็นเส้นทางที่มันถูก คัดสรรมาให้คุณแล้ว ให้คุณได้เดินไป ยังไงทุกคนนะคะก็มีเป้าหมายในชีวิต เพราะฉะนั้นจากนี้ไปจนถึงเป้าหมายเส้นทางชีวิตของคุณ อาจจะพบเจอเรื่องราวที่อาจจะทำให้คุณไม่สบายกายไม่สบายใจบ้าง แต่คุณจงจำเอาไว้เถอะค่ะว่าเส้นทางเนี้ยนะคะ มันเป็นเส้นทางที่จะฝึกฝนนะคะ ขัดเกลานะคะ เจียระไนให้คุณเมื่อถึงเป้าหมาย คุณจะกลายเป็นเพชรที่น้ำงามมากๆเลยนะคะ จงเชื่อในศักยภาพของตัวเอง เชื่อในเส้นทางที่ตัวเองเลือก และเชื่อในเซนส์ของตัวเอง บางคนอาจจะเป็นคนมีเซนส์ บางคนอาจจะเป็นคนที่ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ และสามารถที่จะสื่อสารกับท่านได้ บางคนสื่อสารในฝัน บางคนสื่อสารโดยการนั่งสมาธิ ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็อาจจะ เจอกับแบบเรื่องมหัศจรรย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบางทีมันก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ แต่ว่าคนที่เขามีความเชื่อ คนที่เขาศรัทธา คุณเชื่อไหมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเจอเรื่องปาฏิหาริย์มาแล้ว เขาถึงมีความเชื่อ มีความศรัทธาว่าการคิดดีทำดีปฏิบัติดีเนี่ย มันจะได้รับผลดีแน่นอนนะคะ ทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ทุกคนนะคะ เส้นทางที่คุณเลือกนะคะ เป็นเส้นทางที่ดีแล้ว เป็นเส้นทางที่เหมาะสมถูกต้องแล้วนะคะ คุณสามารถที่จะ ตัดสินใจนะคะได้อย่างมั่นใจนะคะ ได้เลยว่า ชีวิตของคุณนะคะไปถึงเป้าหมายแน่นอนจะเร็วจะช้านะคะ บางคนอาจจะพักนะคะระหว่างทางนะคะ บางคนก็อาจจะแบบ เดินไปมุ่งไปข้างหน้าแล้วพักระหว่างทางหาความสุขระหว่างทางนะคะ แต่ยังไงเป้าหมายในชีวิตของคุณจะมาถึงคุณอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ทุกคน อย่าลืมกดหัวใจเป็นค่าครูให้กันด้วยนะคะ ว่าจะทำสั้นๆแต่ก็ <laughs> ยาวเหลือเกินโอเคค่ะหน่อยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย